สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม พบกับผมเกมลำพูนนะครับ วันนี้ผมมีนกชำนะครับ นกชำ ตามรหัสคลิปนะครับ เป็นเฉลยที่ผมจับได้นะครับ ตามรหัสคลิป060นะครับ โดยเจ้าโล่งนะครับ โดยนกต่อเจ้าโล่งนะครับ ก็ติดเฉลยเมื่อวันที่4มีนาคมนะครับ2565นะครับ ก็ อายุกรงก็ได้ประมาณ6เดือนกว่านะครับ เกือบ จะ7เดือนวันที่4ตุลานี้นะครับเนาะ จะเต็ม7เดือนวันที่4ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ ก็ นกนี้เริ่มนิ่งนะครับก็คือ ไม่ดิ้นแล้วนะครับ ก็ถือว่านิ่งแล้วก็เริ่มขันนะครับบ่อย ขันบ่อย เกือบทั้งวันนะครับ แต่ก็เป็นเวลาหมายถึงว่า มีจังหวะขันก็ขัน เป็นจังหวะของเขาไปนะแต่โดยทั่วไปแล้วก็เกือบทั้งวันนะครับ นกก็ กินอาหารแล้วก็ขึ้นคอนมาไซปีกไซหางนะครับ เป็น นกเสียงใหญ่นะครับมากลางนะครับใหญ่มากลาง2กุกเต็มนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เรารอฟังเสียงแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวสักพักก็น่าจะขันนะครับ เอาแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ก็พอจะได้รับฟังเสียงนะครับทั้งขันเรียกนะครับแล้วก็ขันโยนนะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับ นกนี่ ก็ถือว่า เริ่มขันเนาะเริ่มเล่นในกรง ส่วนมากจะ ลงพื้นกรงแล้วก็อันเรียกแล้วก็ คลิปปีกเนาะเขาเรียกว่าคลิปปีกนะครับเดี๋ยวเรา ไปดู รายละเอียดนะครับเรื่องของลายเรื่องของตัวนกนะครับ และยืนยันตัวตนนก กับเจ้าของด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ก็เอาลงมาดูตัวดูลายนะครับ เป็นนกเฉลย ที่ ได้จากคลิปนะครับที่060นะครับ060นะครับท่านไปดูย้อนหลังได้นะครับผมจะ แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ ลงให้ดูใน รายละเอียดด้วยแล้วกันนะครับ รหัสคลิปที่060นะครับเป็นเฉลยของเจ้าโล่งนะฮะตัวนี้ นะครับดูลายดู รูปประพันธ์นะครับรูปร่างนะครับ ท่าน จะชอบจะรักหรือเปล่านะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ นกก็ ตัวนี้ไม่ค่อยชอบคลุมผ้านะครับไม่ค่อยชอบคลุมผ้าผมก็เลยปล่อยโล่งๆอย่างนี้แหละครับ มันก็ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะมันก็พอเดินเดินนี่เดินอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่โดยรวมๆก็คือ เริ่มเรียกแล้วก็ลงถีบปีกแล้วนะครับเนาะ เป็น2กุกเสียง กลางไปใหญ่เสียงใหญ่มากลางนะครับโดยประมาณนี้นะครับก็เป็นการยืนยันตัวตนนกนะครับแล้วก็ ยืนยันกับเจ้าของว่านกตัวเดียวกันเนี่ยเป็นเจ้ามีเจ้าของนะครับไม่ใช่ว่าไปเอาจาก ที่อื่นหรือว่าที่ไหนมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆหรืออาจารย์ ที่รักที่ชอบนกเขาเนี่ยสับสนนะครับหรือว่าหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะ พวกมิจฉาชีพนะครับเยอะนะครับพวกช่วงนี้นะครับ ก็ผมก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับเป็นการยืนยันนะครับว่านกตัวนี้นะครับเป็นของผมจริงแล้วก็อยู่ ลำพูนนะครับนกอยู่ลำพูนอำเภอป่าซางนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ ยังไง ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบรักก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ทางเราก็จะมีการอัปโหลดอัพคลิปนะครับให้ ชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคลิปต่อนกนะครับ คลิป เกี่ยวกับนกเขาเนี่ยแหละนะครับก็ มีความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างนะครับ ยังไงผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ